ครับ
ครับ สวัสดีครับฟลุ๊คณธัชครับ
ยูโดครับผม
อ่าเจอกับสองคนกับเอ่อซีรีส์เรื่องใหม่ที่กำลังจะ on air เร็วๆนี้
ครับผม
ครับผม ก็มีซีรีส์เรื่อง Dating Game นะครับที่กำลังจะ
ครับ
on นะครับ Date Game นี้ต้องได้ใจนายครับ
ฮะก็ on วันจันทร์ฮะ
เออ
วันจันทร์ที่สิบสี่กรกฎาคมเริ่มตอนแรกครับผมก็เอ่อตอนสามทุ่มครึ่งทางช่อง
สิบสี่กรกฎาคมนี้ครับ
Workpoint ยี่สิบสามแล้วก็ทาง True Vision Now ฮะจะเป็นแบบว่าเป็น Director Cut ครับผมก็
ครับ
สามารถรับชมได้ครับ
เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรากลับมาคู่กันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับใช่ใช่ก็นานมากเลยครับ ไม่ <laughs> ไม่ไม่ได้ทำงานร่วมกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ แต่ก็คือระยะเวลาก็คือเราก็รู้จักกันไปแบบมีผลงานอื่นร่วมกันตลอด
ใช
แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ยาวอีกหนึ่งเรื่องที่จะได้กลับมาร่วมงานเล่นด้วยกัน
่ใช่ ใช
แล้วนอกจากพวกเราก็ยังมีนักแสดงอีกสอง
่ ใช่คุณมีคุณมาร์ชมาร์ชจุฑาวุฒิแล้วก็โคจิมุไค
ท่านหลักสองท่าน โคจิมุไคครับ
สโนว์แมนนะครับผมแล้วก็มีนักแสดงอีกหลายคนเลย
ใช่ ใช่ในเรื่องนี้
น้องฟอนวิกเตอร์ป๊อปปี้นะหลายคนนะครับผม
ใช่ ครับ
อ่าอ่ะเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าความสนุกในกองฟังชื่อแล้วก็โอ้โห
ใช่ ก็ก็เฮฮาครับจริงๆเพราะว่าโคจิมาร์ชฟุกอะไรเงี้ยทุกคนเป็นคนเฮฮาเป็นคนตลกหมดเลยครับรู้สึกว่าอยู่ในกองก็เฮฮาสนุกดีฮะ
อืมครับ
ใครตลกสุด
เอ่อโคจิครับ
เออพี่โคจิน่าจะตลกสุดเพราะเขาเป็นเป็นเป็นคนที่แบบมีความแบบ
ใช่
comedy สูงแล้วเขาคุยเล่นเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับ ครับอันนี้นิ่งสุดครับในในในเรื่อง
ใช
ใช่เรื่องนี้เขานิ่ง
่ อุ้ยแต่ละคนเขาโตกับเราไงเราจะไปเล่นอะไรมากก็ไม่ได้ไง
ๆบ้าเหรอเราตัวเองเราไม่ได้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะเดี๋ยวบอกโต
ประมาณนั้นอยู่แล้ว
<laughs> ก็บอกว่าโตสุดได้ยังไงเอ้ยโตเด็กสุดได้ไง
<laughs> เออ เออ
อืม
ค่ะกับเรื่องนี้ยากง่ายยังไงบ้างคะ
ก็ถามจริงๆมันก็ความยากมันก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็อาจจะได้เห็นพวกเราทั้งสองคนในบทบาทใหม่ๆอย่างของฟลุ๊กก็จะได้รับบทเป็นแบบ
อืม
part ที่เป็นเชฟร้านอาหารเป็นเจ้าของอาหารร้านอาหารอะไรเงี้ยครับ
อืมของผมก็จะเป็นรับบทเป็นเบย์ก็จะเป็นเอ่อหนุ่มโปรแกรมเมอร์อะไรเพิ่งจะก็ยังไม่เคยทำมาก่อนก็รู้สึกว่า
อ่า
สนุกดีฮะสนุกดีเป็นอะไรที่แปลกใหม่ครับผมแล้วก็จะมีเขาเรียกนะมีเคมีใหม่ๆระหว่างพวกเราด้วยครับผมก็ก็ก็ฝากด้วยครับ
ครับ ครับ สองคนใช่ ฝากดูครับผม
เห็นว่าเดี๋ยววันที่สิบสามนี้จะได้ดูพร้อมกันกับแฟนๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่รอบ premiere ครับ
ครับก็เป็น
ผมเราเป็นรอบ premiere
First อีพี เนาะจะได้ดูด้วยกันพร้อมกันกับทุกคนครับผม
ใช่ ใช่ กับแฟนคลับที่ได้ไปในงานวันนั้นใช่เพราะว่าเป็นการสุ่มลอตเตอรี่ฮะลอตเตอรี่แบบว่าลอตเตอรี่
ได้บัตร <laughs> ครับ ครับ
seed เนาะก็แล้วก็ก็ลอตเตอรี่เขาเรียกว่าอะไรลอตเตอรี่
อ่า
ticket
ครับ
เออก็ก็
เออ
ก็ดีใจกับคนที่ได้ด้วยฮะแล้วก็ได้ไปดูกับพวกเรานะครับผมก็ไว้เจอกัน
ครับผม ครับ
ไม่ได้เจอแฟนๆนานนานแค่ไหนแล้วคะเราสองคน
โอ้สำหรับฟุกก็จริงๆก็นานอยู่นะเป็นเดือนอยู่เหมือนกันนะบางทีก็เหมือนกับได้เจอบ้าง
อ๋อครับ
บางครั้งบางคราอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดนี่จะเป็นงาน ของ Dating Game ด้วยเหมือนกันที่ได้เจอกับแฟนๆวัน
ใช่ใช่ใช่เป็นวัน press conference เนาะเดือนที่แล้วใช่ครับ
press conference ใช่ครับ
ของผมก็ก็เจอแต่แฟนคลับฟุกครับไม่ได้เจอแฟนคลับตัวเอง
เออ <laughs> ก็เจออยู่เขาก็มาให้กำลังใจอยู่
แฟนกับคู่
<laughs>
เออ
ครับผมครับผมอืมแฟนคลับผมก็มีมาบ้างมาแจมแจมมีผมก็จะมีงานข้างนอกด้วยนะครับก็จะมีแบบมาเจอบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
อยู่แล้ว
แล้วคิดว่าวันที่สิบสามนี้เป็นไงคะอ่าดูพร้อมกับแฟน reaction ที่แฟนๆจะได้ ได้เห็นเนี้ยเอ้ยเขาเรียกอะไร reaction
เอาจริงผมก็ยังไม่รู้เลยเพราะว่าเพราะว่าซีรีส์ตอนซีตอน อี พี หนึ่งผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันครับจริงๆไม่มีนักแสดงคนไหนได้ดูเลยก็ก็จะได้ดูพร้อมๆกับ
ใช่ ยังไม่มีโอกาสได้ดูเลย
เอ่อแฟนคลับที่ได้มีโอกาสไปวันนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็จะอาจจะตื่นเต้นไปด้วยกันละกัน
ครับ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้เราโอเคเรารู้แค่เนื้อเรื่อง แต่ว่าเราไม่รู้ว่าตอนที่มันผ่านการ post production ผ่านการเอ่อทำทุกอย่างมาจนจบแล้วพร้อม on เนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
อะไรก็อยากจะรอดูเหมือนกันครับวันที่สิบสาม
ครับ
นี้ แล้วก็ทุกคนคนอื่นก็สามารถดูได้วันที่ สิบสี่เป็นต้นไป
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นพี่ถามใหม่ ว่าเรื่องเนี้ย ขอขอ reaction ของเรา ว่าถ้าแฟนๆดูแล้วจะเป็นแค่ไหน
ไม่ถึงว่าคู่นี้เหรอ
เรื่องนี้เหรอฮะ
เรื่องนี้หรืออะไร
เรื่องนี้เหรอฮะ
ถ้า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 อ่าถ้ามองตัว character ของตัวเบทุกคนจะบอกอุ้ยยูโดมาเล่นเองนี่หว่าหรือว่าเอ้าเอาใส่ยูโดมาเล่นป่ะวะเนี่ยอะไรเงี้ยเออ
เออ เออ ของฟุกก็จะได้จะได้เห็นความแบบ ความแสบความเด็ดขาดของตัวเองอะไรเงี้ยน่าจะแบบ ซีดอยู่อะไรอย่างงี
เด็ดขาดตรงไหนไม่เห็นจะเด็ดขาดตรงไหนเลย
้ ก็เด็ดขาดอยู่นิดหน่อยเออ
ไม่เห็นเด็ดขาดตรงไหนเลย เด็ดขาดเหรอไม่เห็นจะเด็ดขาดเลย
ก็ต้องไปติดตาม
อืมไงก็ติดตามฝากติดตาม Dating Game นะครับผมก็เริ่มวันที่
ครับ
สิบสี่ นี้นะฮะ
ใช
ก็
่
รับรองว่ามีทั้งหมดเราบอกได้ไหมนะ <laughs> ไม่เอา
ให้ให้นิยามหนึ่งประโยคของคู่เราล่ะคะ
ครับ
หรือว่าพี่ต้องแบบหาคลินิกจัดฟันใกล้ๆตัวพี่นะ
ก็
แซบ
โอ้ย แซบเลยเหรอ เผ็ดฮะเผ็ดเออ
<laughs>
ไม่อาจจะไม่ขนาดนั้นนะแต่ว่าพูดไปเรื่อยกันแหละต้องไปรอติดตามกันเอง
ไม่คือ
พี่รอเลยนะ
ใช
อืมก็แซบแหละ
่
จากที่ผ่านมานะ
อ่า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 
จากเรื่องที่ผ่านมา เรื่องนี้ก็ก็แซบอยู่
ครับ
เออ อาจจะแบบไม่ได้
เขาก็แซ่บอยู่หรือว่าไง
เราสองคนแล้วกัน
อ่า
เราสองคนเออมันมีความแบบ
อ่า
ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ต้องไปดูแต่ไม่รู้เขาจะตัดมาเป็นยังไงไงแล้วต้องไปดู
เออไม่รู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกันจริงๆเพราะแบบตอนเออ ตอนที่แบบถ่ายก็อู้
อ่าเออ
เออดีว่ะ
หรือเราต้องไปดูเวอร์ชัน uncut พี่ต้องดูเวอร์ชัน uncut
ใช่ใช่สามารถไปติดตามเวอร์ชัน Director Cut ได้นะ
ใช่ ไม่แต่ว่าจริงๆ uncut มันน่าจะเป็นแค่แค่เรื่องอาจจะมีซีนที่มันเพิ่มเติมเข้ามาแต่แต่ผมว่า อันนั้นก็ on air ในในใน
True Vision Now ครับ
ในในในเวิร์กพอยต์ปกติได้อยู่ครับ ที่ที่เราถ่ายถ่ายกัน
อืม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 
อะไรเงี้ยเออได้อยู่ไม่ได้แบบรุนแรงเวอร์วังขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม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 
เออ เดี๋ยวพี่เตรียมเตรียมแซ่บด้วยนะ
ฝากด้วยฮะ
ครับ ครับ
นี่นะ
เออ
เออเตรียมฮอป
มันเป็นมันเป็นมันเป็น feeling มากกว่าของมันเป็น feeling มันไม่ได้แบบทางภาพขนาดนั้นอะไรเงี้ยมัน
ใช
feeling อะไรเงี้ย่ ไงก็ฝากด้วยฮะ Dating Game ครับผม แล้วก็ฝากยูโดฟลุกด้วยครับ
เออครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อยลูก ตรงนี้นะหนึ่งสองสาม น่ารัก โอเค ขอบคุณครับอ่ะ พี่ขอภาพนิ่งนะคะ